โววีนัมทีมชาติเจอกับแซมโบ้ทีมชาตินะครับผม
อ้าว กีฬาโววีนัมนะครับ
โอ้
นี่
ย
เป็นของประเทศเวียดนามนะครับ
หน้าหล่อทั้งคู่ เผื่อใครไม่รู้
นักสู้คนนี้ดีกรีเหรียญทองซีเกม
โววีนัมคืออะไรนะโววีนัมก็คือศิลปะการต่อสู้ประจำประเทศเวียดนามครับผม นะ
มีซามโบ้
ส่วนแซมโบ้ก็มาทางไหนรัสเซีย
รัสเซีย
แซมโบ้รัสเซียนี่
ซามโบ้รัสเซีย
คู่นี้ มีทุ่มได้ไหมเดี๋ยวใส่เดียวโอเคใส่เดียว ดูซิไหมกัน ว่ามวยไทยไปเลยมวยไทยไม่ตอบมวยไทยไม่ตอบเลยนะ โอเค อันนี้แซมโบ้ทีมชาติครับเจอวีวนัมทีมชาติทีมชาติเจอทีมชาติครับผมคู่นี้เอาเสียงด้วยนะครับ
ขอเชิญทุกท่านนะครับนอกเหนือทักษะนะครับ
แต่ว่าอยู่คนละสายกันนะผม โอเค ใครจะมาได้เห็นอะไรอย่างนี้เนี่ยบนเวทีอย่างเงี้ย แล้วหน้าตาเราหล่อทั้งคู่อะไม่น่าเชื่อ
โอ๊ต มึงไม่ต้องทำท่าบอกชิงนะ
มานี่ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ไม่ต้องทำท่าบอกชิงนะ
ถ่ายรูปก่อนมา หน้าตาไม่เหมือนกันด้วยเนี่ย เดี๋ยวได้ก่อน รีบร้อนนะพวกคุณน่ะ มาสวัสดีครับใกล้ๆใกล้ๆแล้วใครใช้แป๊บซี่ถ่ายวะเนี่ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mr. Fight X มิสเตอร์ ศิลามาร์เก็ตครับผมขอบคุณสถานที่ตลาดศิลามาร์เก็ตสุขสวัสดิ์22นะครับเบอร์หมดแล้วตอนนี้ ทางด้านซ้ายมือครับชื่ออะไรครับ
ทอยมิสเตอร์ไฟ
ทรอย Mr. Fight นะผมขอเสียงเลยครับ นี่ก็อยู่ทีมผมด้วยนะครับผมดูกางเกงก็รู้นะครับผม เราเป็นทีมชาติอะไรนะ
แซมโบ้ครับนักกีฬาทีมชาติแซมโบ้
นักกีฬาทีมชาติแซมโบ้นะครับผมโหยอดขวามือครับชื่ออะไรครับ
ชื่อโนเนมพลังบุญ
โนเนมพลังบุญเป็นนักกีฬา โววีนัม อดีตโววีนัมแต่ว่าก็คือระดับทีมชาติเหมือนกันอ่ะ โอเคมาคู่นี้เจอกันในกติกามวยไทย แต่ไม่ต่อนะ
ไม่ต่างกัน ไม่ต่างกันไม่ต่างกัน
โอเคแต่ก็คล้ายๆกันวีวานัมแซมโบ้เนี่ยคือคล้ายๆมวยไทยเลยแต่แค่อาจจะตัดบางอย่างออกโอเคมาส่วนรวม กี่นาทีนะคู่นี้3 นาทีโอเค เวลาพร้อม ชก
ร้องหูร้องหู
โอ้ยเอาเลยครับคู่นี้ สู้กันด้วยศิลปะ เบรกเบรกเบรก สู้กันด้วยศิลปะคู่นี้มีของทั้งคู่แน่นอน
ถ่ายเอาอีก
โอ้ย ไอ้มวยไทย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  มวยไทยมวยไทย ไอ้ลืมไปไอ้นี่นอกจากเป็นแซมโบ้เป็นยูโดทีมชาติด้วย หลายอย่างเลย skill เยอะเหลือเกิน ตัดขาเล่นเหลี่ยมของมวยไทยได้นะแต่ยกครับเอวเรา ไม่ได้นะผม หนึ่งนาทีผ่านโอ้ย โอ้โอเคโอเค คู่นี้เราได้เห็นของกันทั้งคู่ครับ โอ้ย โอ้ยระวัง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  มาตรงกลางมาตรงกลางเดือดจัด ลงลง ไอ้พวกหน้าอ่อนๆนะมันเก่งกันวะ โอ้ย โอ้ยอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้อย่างนี้เรียนมวยไทย อาจจะด้วยอุ้ย โอ้ย สองนาทีผ่านใช่ไหม อันนี้อยู่ท้ายอยู่ท้าย โอ้ย แยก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  เดือดจากคู่นี้ กี่วินะกี่วินะ10 วิสุดท้าย10 วิสุดท้าย10 9 8 7 6 5 4 3 2 1เวลา โอ้ยเก่งคู่เก่งคู่ มากมามอบรับเหรียญกันครับ ขอเจอรี่มาถ่ายคลิปหน่อยครับผม
ขอพูดหน่อยครับ น้องเขานิสัยดีมากเลย นะครับแบกน้ำหนักประมาณ 7-8 โลนะครับ เก่งมาก น้องเป็นคนนิสัยดี อยากให้รางวัลน้องเขาหน่อยอันนี้ใจดีไหมครับ
<laughs>
ขอบคุณครับ
ฮะ
งั้นผมขอพูดบ้างนะครับ
ได้ มาถ่ายคลิปของคุณเดชต้องอยู่บนโต๊ะ
อ่ะ โอเคครับก็ พี่เขาบอกอยู่ว่า ผมแบกน้ำหนักนะครับก็ ไม่ต้องดราม่าเพราะว่าผมเป็นคนขอชกกับพี่เขาเองนะครับ
สุดยอดครับสุดยอดครับผม มา สุดยอดมอบหน้าที่นี้ให้เจอรี่ครับ